ตอนนี้ผมอยู่กับสมณะฟ้าไทยนะครับ ท่านเนี่ยบวชมาหลายพรรษาแล้วนะครับ แล้วก็กินมื้อเดียวมาตลอด
บวชมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเก้า
นะท่าน ยี่สิบเก้าเลยเหรอครับท่าน
พศสองพันยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าณปัจจุบันเนี่ยมันก็ตกประมาณ
สามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปีโอ้โหแล้วท่านก็กินมื้อเดียวมาตลอดเลยเหรอท่าน
กินไม่ได้ตั้งแต่ฆราวาส
ตั้งแต่ฆราวาสด้วย เท่ากับกี่ปีแล้วท่าน
กินไม่ได้ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ โอ้ยบวกไปอีก
ก็ประมาณสี่สิบสองปี
สี่สิบสองปีโอ้โห
สี่สิบสี่ปี ก็สี่สิบสองปี
ไม่น่าเชื่อครับแล้วตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่
หกสิบห้า
ท่านหกสิบห้าแล้วด้วยแล้วกินมาสี่สิบสองปีแล้วสุขภาพท่านเป็นไงตอนในขณะนี้
ตอนนี้ก็ตื่นตีสามครึ่งตอนเช้า
อ่า
เสร็จแล้วก็เดินลมปราณ
อ่า
แล้วก็ไปบิณฑบาตบ้าง ทำงานบ้างไปออกแรงยก ยกปุ๋ยยกอะไรยกของได้ปัดกวาด
ทำงานหนักได้ปกติใช่ไหมท่าน
ได้ปกติ
อ่า
ก็ทำงานได้ทั้งวันคืนก็นอนแต่หัวค่ำนอนหลับสบาย
อ่ามีคนบอกว่ากินมื้อเดียวแล้วทำงานหนักไม่ได้เนี่ยดูสมณะดูท่านฟ้าไทยเป็นหลักนะครับว่า ท่านเนี่ยยังทำงานเหมือนคน ปกติทั่วไปนะครับอ่าเป็นสมณะเนี่ยไม่ใช่มากินกับนอนใช่ไหมท่านเพราะคนส่วนใหญ่ว่าพระเนี่ย
อืม กินกันนอนกินกันนอนก็เป็นโรคอัมพาต
<laughs> ไม่แต่คนส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจว่าเป็นเป็นพระเนี่ยทำได้เพราะว่าพระเนี่ยก็แค่อย่างมากสุดก็แค่กวาดใบมงใบไม้ไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยท่าน
ก็ทำก็ทำงานหนักก็ทำเพราะว่าไปโยกหินยกไม้ ยกของยกปุ๋ยอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า เวลาไปช่วยญาติโยมใช่ไหมท่าน
ใช่ก็ทำงานก็ได้ก็มีงานที่ทำให้ทำอยู่
อืมอืม
งานหนักก็ทำได้งานเบาก็ทำได้
อืมอืม
นะ ร่างกายรู้จักบริหารร่างกายให้เป็น
อืมอืม
เพราะเรากินมื้อเดียวได้เพราะเราได้ ได้ลดกิเลสไง
อืม
แล้วก็ธาตุอาหารมันก็ใช้ได้ประโยชน์
ครับ
เพราะว่าการกินมื้อเดียวมันผู้เจ้าก็ฉันมื้อเดียว
อืม
แล้วถ้ากินมากเกินไปทุกวันนี้คนมันก็อ้วนไง
ใช่ครับท่าน
ใช่ไหม
ครับ
และส่วนเกินมันก็เลยเป็นโรค
อืม
แต่กินมื้อเดียวมันก็พระเจ้าบอกว่ามันเป็นหนึ่ง เบากายเบาใจ
อืม
แล้วก็ป่วยน้อย
ครับ
นะ มีพลัง กระปี้กระเป๋านะ
อืม
อะไรเงี้ย
ท่านพิสูจน์แล้วมาสี่สิบสองปีเนาะ
มีความผาสุก สี่สิบสองปีก็ทำตั้งแต่อายุ อายุยี่สิบสามปี
ครับ
อายุยี่สิบสามปีก็กินข้าวมื้อเดียว
อืม
จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มากินมื้อเดียวได้มันก็เป็นปกติของชีวิต
ครับ
ออกแรงได้ทำงานได้ปกติอาหารขาดไหมก็ไม่ขาดอาหารไปหมอก็ไปตรวจเลือดก็เลือดแล้วก็ดี
อืม
แล้วก็เลือดแล้วก็ใช้ได้จะ
ครับ
แข็งแรงนะ
อืม
สุขภาพก็ดีความดันก็ดี นอนหลับก็ดี
ครับ
นะและอะไรอ่ะ เขาถามเป็นโรคอะไรเราก็ไม่ได้เป็นอะไร
อืมไม่มีโรค เอ็น ซี ดี ร้ายแรงไม่มีอะไรพวกนี้เลยใช่ไหม
ไม่มีโรคหัวใจโรคตับ
เออ
โรคไต
ครับ
โรคความดันโลหิตโรค เส้นเลือดตีบไม่มี
อืม
เพราะการกินเราก็ต้องดูแลตัวเองเราไม่กินอาหารที่มัน ของทอด
อืม
ของทอดนี่ก็ นานๆเป็นปีให้กินทีหนึ่ง
อืม
น้ำตาลก็กินบ้างเล็กน้อย
อืม
บางบางวัน
อืมอืม
นั่นเอง น้องก็จะกินหากินอะไรกินข้าวกล้อง
ครับ
กินถั่ว
อืม
กินงา
ครับ
ผัก
ครับ
ใช่ไหมวันนี้เขาก็เช้าขึ้นมาก็ก็มี กินข้าวกล้องข้าวกล้องบด
นั่นหมายว่าตอนเช้ามีเสริมใช่ไหมท่านหรือว่า
อืมข้าวกล้องบด
อ่าข้าวต้มบด
ใครกินข้าวกล้องบดแล้วก็ มีน้ำถั่วมีน้ำมันผักอะไรเนี่ยบ้าง
อ่า
อาหารก็มีแค่นั้นพอไปตักอาหารจริงก็ข้าวสักพีสองทัพพีอะไรเงี้ย
อ่า
ก็กินผัดผักบ้างกินถั่วบ้าง กินผลไม้กินกล้วยสักสองผลอย่างมากก็สองผลอย่างมากก็ทีละสามผล
ครับ
แค่นั้นแหละแล้วก็มะละกอสักชิ้นหนึ่ง
อืม
ก็แค่นี้
อืม
แล้วก็ข้าวสองสองทัพพี
อืม
ไม่เกินถ้าคนเกินไม่กินหมด
อืมโอ้ท่านกินฉันน้อยมากเลยท่าน ฉันฉันน้อยเพราะว่าอายุมากขึ้นไหมครับหรือว่ายังไงมันถึงได้ฉันน้อย
อายุมากกินน้อยลง
อ่า
แต่ว่าเราก็ยังแข็งแรงเพราะว่าถ้า คนอายุมากกินมากมันก็เหลือเปล่าๆเพราะว่าร่างกายมันไม่เจริญเติบโตแล้ว
อ่า
ก็ซ่อมแซมตัวเองเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็ตามแรงที่เราทำ
ครับ
อะไรเงี้ย ถ้ากินมากมันก็คนก็อ้วนคนแก่ก็อ้วนก็เป็นโรคความดันโรคหัวใจเส้นเลือดตีบอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
แต่มาก็ต้องออกกำลังกายด้วยตอนเช้า
อ่า
แต่มาเดินลมปราณ
ครับ
แบบบูตึงอ่ะ
อืม
ทุกเช้าอ่ะมันจะมีอยู่แปดท่า
อืม
ก็ แปดท่าก็ ครบแล้วก็รอบหนึ่งก็แปดท่าแล้วก็ วันหนึ่งวันหนึ่งก็สามรอบ
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืมอืมอืม
ก็มีคนทำด้วยกันส่วนใหญ่คนอายุมาก
ครับ อ๋อ
พอเลือดลมเลือดลมจะได้เดินสะดวกนะ
ครับ
เซลล์ที่ตายจะได้ไปซ่อมซ่อมตั้งแต่ เซลล์ที่มันตาย ซ่อมระบบย่อยอาหารมันทำเดินลมปราณมันทั้งทำภายในภายนอกแล้วมัน ปอดด้วยออกกำลังกายปอดด้วย
ครับ
นะเลือดลมมันก็เดินสะดวก ย่อยอาหารแล้วก็ดีขับถ่ายก็สะดวก
อืม
นอนหลับสบาย
อืม
นะ แล้วก็ใครเป็นเราถ้าเราไปทำงานบาดเจ็บมาเนี่ยมันก็จะซ่อมเลย
อืม
พอเราทวดแต่มาไปยกของหนักมาเนี่ยไปยกหินยกอะไรมาเมื่อย
ครับ
วันต่อมาเดินลมปราณก็หาย
อืม